เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าสงครามโลกครั้งที่สองการเอาชีวิตรอดของซอมบี้นะครับทุกคนซึ่งจากที่ชื่อ map เนี่ยผมเดานะเดาว่า map เนี้ยน่าจะเป็นแบบซอมบี้เกิดในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองนะครับทุกคนเราก็น่าจะได้รับบทเป็นทหารนะครับโอเคไปเริ่มเกมกันเลยกัน <laughs> โอเคนี่นะก็มีการโฆษณาอือฮึอ่านี่ไงเคารพผู้ใช้และเสียสละซึ่งความกล้าหาญจงรักภักดีเพื่อให้เรามีอิสรภาพในวันนี้ อ๋อเป็นไงเคารพนะก็จะมีทหารอเมริกานะครับแล้วก็ฝรั่งเศสแล้วก็สหภาพโซเวียตนะครับทุกคนโอเคความเสียหายนี่น้อยมากแต่อัตราการยิงนี่โอ้โหพุ่งสูงแรงปรี๊ดเชียวอันนี้ความเสียหายกลางอัตราการยิงก็กลางนะครับทุกคนอเมริกานี่โอ้โหความเสียหายแรงมากแต่อัตราการยิงนิดเดียวนะครับทุกคนงั้นเราเลือกอเมริกาดีกว่านะแล้วกดเริ่มเกมไงต่อ โอเคนี่เราสมัครทหารแล้วหรือยังอ๋อมีการกดแบบยืนยันข้างล่างนะครับทุกคนโอเคนี่ไงกดลายเซ็นเราเซ็นชื่อไปแล้วสมัครเป็นทหารอเมริกานะครับทุกคนอ่าสำนักงานใหญ่ภาพยนตร์ฝึกอบรมอะไรเนี่ยหน่วยงานไม่ทราบชื่อนะครับทุกคน Finding Zombie โอเคอันนี้ก็เหมือนเป็นภาพยนตร์ต่างๆนานานะครับทุกคนโอเคมีการเล่นนะครับทุกคน Day หนึ่ง Day สองแล้วอืมเล่นเลยแล้วกันขี้เกียจอ่านแล้วอะไรเนี่ยผู้หมวดอะไรอ่ะอันนี้ผู้หมวดเราเหรอเฮ้ยทุกคนเรากำลังจะเกิดเราเกิดมาแล้วนี่ เอาแล้วไหนตัวละครเราล่ะอืมเอ้ยตัวละครเราอ๋ออยู่นี่เองนะทุกคนในบ้านนะครับทุกคนเราเกิดมาในบ้านโอเคกด E เพื่อเป็นมุมมองที่หนึ่งนะครับทุกคนโอเคไปสนับสนุนเพื่อนเราดีกว่านะครับทุกคนตรงนี้ ว่าไงพวก โอเค นี่เราอยู่ฝ่ายเยอรมันหรือไงกันเนี่ยทำไมมีรถถังเยอรมันอยู่ตรงนี้ล่ะอ้าวคนขับก็เป็นสหภาพโซเวียตอีกโอ้โหงงงวยไปหมดแล้วนะครับทุกคน อ๋อน่าจะเป็นแบบร่วมมือกันนะครับทุกคนเพราะมีซอมบี้บุกอยู่ตอนนี้ อืมในสงครามโลกครั้งที่สอง ผนังตะวันตกเหรอ คืออะไรอ่ะขอดูหน่อยแล้วกันมีอะไรผนังตะวันตกอ๋อมันเป็นแบบกันพวกซอมบี้แถบนี้นะทุกคนไม่ให้เข้ามาในแถบนี้ได้โอเคเรามีหน้าที่ป้องกันสินะ ยิงมันพวกอย่าให้พวกซอมบี้พาฝ่าทลายแนวมาได้โอเคมันตายแล้วมันตายแล้ว ปักเขาให้เฮ้ยมันไม่ตาย แย่แล้วพวกแย่ละแย่แล้วพวก ปาบเขาให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยปาบเขาให้เฮ้ย ซอมบี้มันไปนั่นแล้ว เราไม่เจ็บด้วยนะครับทุกคนยืนบนหนามเนี่ยโอเคโอเค ฆ่ามันอืมโอ้ยมันมากันแล้วมันมากันแล้ว reload reload ยิงเอ้า reload สิพี่ อืม reload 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 ปั๊บปั้งห้อยเต็มหัวนะครับทุกคน หนึ่งหนึ่ง มาดิมาดิพอเลิก reload ได้แล้ว ฮึบโอเคตายมาแล้วตายมาแล้วอืมเรียบร้อยเอาไปหนึ่งศพอืมเรียบร้อยดิไปหนึ่งศพไหมไปหนึ่งศพไหมอืมเรียบร้อยไปดิความแรงนี่บอกเลยว่าสุดยอดมากนะปืนนี้อืมเรียบร้อยไปดิเรียบร้อยไปดิมาดิมาดิซอมบี้ทำไมซอมบี้เดินช้าอย่างนั้นล่ะฮะทำไมซอมบี้เดินช้าอย่างนั้นล่ะฮะ ฮะทำไมเดินช้าอย่างนั้นล่ะฮะ ทำไมเดินช้าอย่างนั้นล่ะฮะโอ้มากันเต็มเลยนะครับทุกคนโอ้ย reload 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 ห้าสิบนัดนะ reload สิ ยิงยิงยิงอืม โอเค เรียบร้อยไปสิ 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 ชืบ เรียบร้อยไปสิ โอเคต้อง reload นะครับทุกคนเหลือสี่สิบห้านัดเออทุกคนเราจะขับรถถังยังไงอะช่างมันเถอะครับทุกคนกับรถถังเรามาจัดการซอมบี้ตัวสุดท้ายนี้กันดีกว่าโอ้ my god มันมากันเยอะมากเลยครับทุกคนจังหวะนี้มันพุดชัยขึ้นมาจากดินแล้วก็มีหน้าที่ป้องกันดินแดนแห่งนี้เท่านั้นอืมขอขออีกนัดอืมเรียบร้อยไปดิเฮ้ยทางนี้มันมาไวมากทางนี้มันมากันไวมาก ทุกคนทางนี้มันมากันไวมาก โอเคเราต้องถอยก่อนแล้วไหมเฮ้ยอืมเว้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยปาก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 อืม ไปหลายนัดดิหลายนัดดิเฮ้ยอะไรนะอะไรนะอะไรนะตรงนั้นเฮ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรอย่าเนียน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  อย่าเนียนอย่าเนียนอย่าเนียนเฮ้ยโอ้ยโอ้ยมากันเต็มเลยมาเต็มเลยครับทุกคน โอ้ยมากันเต็มเลยอืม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 โอ้โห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 เฮ้ยมันจะทลายกำแพงเราแล้ว เฮ้ยยิงดิ ยิง เฮ้ยเฮ้ยมันทำลายไม่ได้นี่หว่าตัวเดียวก็ทำลายไม่ได้อืมต้องอย่างนี้ดิโอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไรอืมอืมโอเคโอ้โหมากันเป็นชุดเลยนะครับทุกคนมากันไม่หยุดแบบนี้อืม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 เอาไม่ตายด้วยเหรออืมอืมโอ้โหเยอะแยะกันจริงนะครับทุกคน โอเคต้องไรเฟิลแล้วล่ะ ขอ reload กระสุนก่อนนะทุกคนตอนนี้ โอ้มันจะทำลายกำแพงเราอย่างเดียวเลยมันจะทำลายกำแพงเราให้ได้เลยเหรอ คิดจะทำลายให้ได้เหรอฮะ คิดจะทำลายให้ได้เลยเหรอ เฮ้ยไหนไหนไหนอืมเอาไปกินดิ เฮ้ยอะไรหยุดทำลายหยุดทำลายมันไม่ใช่กำแพงของพวกแก มอเอาไปกินเอาไปกินเรายิงบนกำแพงนี่แหละนะทุกคนอืมอืมเอาไปกินดิ เอาไปกินดิเอาไปกินดินั่นนั่นนั่นตามรถถังด้วยมีการตามรถถังด้วยเอาไปกินไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ให้วิ่งกันเลยนะหืม ปากเข้าให้เต็มหัวไปดิโอ้โหจะเอารถถังเข้ามางั้นเหรอเฮ้ยอืมโอ้โหยิงไม่โดนด้วยแย่แล้ว โอเคยังกันได้อยู่นะครับทุกคนปักเขาให้ปักเขาให้เต็มหัวไปดิปักโอ้ไม่โดนนะครับทุกคน ช่างมันเถอะผมสงสัยจริงๆแล้วว่าทางนี้มันมีอะไรนะครับทุกคน น่าจะเป็นที่อยู่ผู้หลบภัยหรือเปล่าโอเคเราน่าจะไปดูกันหรือเปล่าหรือไม่ควรดีทุกคนนั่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 นไงล่ะนั่นไงล่ะมานั่นไงล่ะล่ะมานั่นไงล่ะล่ะ ตายไปสิหืม อย่าอึดให้มากเถอะนะอย่าอึดให้มากเถอะตายสักทีเถอะนะหืมอืมเรียบร้อยไป โอเคลูกกระสุนนะครับทุกคนเรามาดูแท็บนี้กันดีกว่านะ มันมีอะไรโอเคเราไปไม่ได้เหมือนแบบจะสิ้นสุดแค่นี้นะครับทุกคนมันก็ไม่มีอะไรนะตรงนี้โอเค งั้นก็ขอลงลงไปต่อเลยแล้วกัน นั่นไงทางนี้มันเกิดมาด้านหน้าเลย มันเกิดมาวิ่งไวมาก มันวิ่งไวมาก ทางนี้มันวิ่งสี่คูณร้อยมาเลย ทางนี้มันวิ่งสี่คูณร้อยมาเลยหืม ใครแกวิ่งไวกันนะฮะหืมใครแกวิ่งไวกันนะหืม หืม ตอบหน่อยสิใครแกวิ่งไวกันฮะโอเคสหภาพโซเวียตยิงมันไม่ใช่ดิฝรั่งเศสดิคนนี้ แต่ใส่หมวกสหภาพโซเวียตได้ยังไงกันฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ยอืมเรียบร้อยไหม ยังไม่เรียบร้อยนะครับทุกคน เรียบร้อยไหมอืมเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมแบบนี้ต้องปาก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  ปากโอ้โหไม่ตายด้วยอึดจัดนะครับทุกคน โอเค เฮ้ยปาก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 เฮ้ยปากปากโอ้โหก็จะตายเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยปากโอเคปาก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  โอ้ยตายยากตายเย็นจริงๆนะพวกนี้ หืม ทำไมตายยากตายเย็นกันขนาดนี้เออ ตอบฉันมาทีซิโอเคมีระเบิดเอ่อไม่ใช่ระเบิดดีนะปืนใหญ่ลงนะครับทุกคนเป็นการขอสนับสนุน โอเคเหลือหนึ่งนัดปืนพกขออัดหัวเน้นๆปากเขาให้โอเคไม่โดนได้อย่างไรกันนี้เมื่อกี้ โอเคห้านัดปากเขาให้ โอเค ปากเขาให้โอเคล่วงไปปากเขาให้โอเค ฮึบปากเขาให้ล่วงไปดิ ฮึบ ปากเขาให้ล่วงไป ห้านัดสุดท้ายนะครับทุกคนเราต้องไปเอากระสุนเพิ่มเพื่อป้องกันฐานแห่งนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำแพงตะวันตกป้าบโอ้ยโอ้ยเราโดนรื้อถอน มันเบียดเข้ามาเรื่อยๆเลยพลทหาร ยิงมันโอ้โหยิงไม่โดนได้ไงนี่ระยะประชิดเลยนะอืมเฮ้ย อืมเรียบร้อยล่วงไปดิ โอเคกระสุนเราหมดกระสุนเราหมดแบบนี้ต้องระยะประชิดอืมขอฟันหน่อยขอฟันหน่อยหืมจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนฮึฮึฮึ จะหนีไปไหนมาดิมาดิสู้กันเปล่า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 ฮึบสู้กันเปล่าสู้กันเปล่าสู้กันเปล่า อะไรอะไรเนี่ยอะไรนี่ตรงนี้อะไรนี่ตรงนี้ อะไรนี้อะไรกันนี้อืมอืมเออฟันฟันฟันเข้าให้โอเคไปเอากระสุนดีกว่านะครับทุกคนฟันแบบนี้ไม่น่า work โอเครู้สึกว่ากระสุนจะหมดด้วยหรือเปล่า หืม เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยเราตายโอเคทุกคนตอนนี้แล้วก็ได้มาถูกย้ายมาอ่าแบบที่หลักปักฐานใหม่นะครับทุกคนอ่านี่นะซอมบี้ก็จะวิ่งมาทางตรงนี้โอเค เรามีหน้าที่ป้องกันที่นี่นะครับทุกคนฐานที่มั่นที่นี่ตอนนี้ก็เป็นฤดูหนาวนะครับทุกคนโอเคมาเลยเราคือฐานอเมริกาตอนนั้นเราโดนกัดใช่ไหมทุกคนอ่าตอนนี้เราโดนรักษาตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ถูกส่งมาที่นี่แล้วแกจะไปไหนฮะแกจะไปไหนฮะสนใจฉันหน่อยสิ จะพวกซอมบี้โอ้โห ซอมบี้ทหารอเมริกาซะด้วยซอมบี้ทหารอเมริกาซะด้วย โอ้ my god มาทะลักเข้ามากันแล้ว เจ้าพวกซอมบี้ โอเค เดี๋ยวนะด้านบนนี้มันเป็นกำแพงไม่ใช่หรอปีนขึ้นมากันได้ไงอะขอไปดูหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน reload กระสุนรอด้วย ชึบ โอ้โอ้โอ้ชึบ โอ้ชึบอ๋อมันก็เป็นกำแพงสูงชันนี่ แล้วมันโดดกันเข้ามาได้ยังไงกันหืมแล้วนั่นแกจะไปไหนนะหืมโอ้ แกจะกินฉันอย่างนั้นเหรอ เข้ามาสิ เข้ามาสิ เอาไปกินวาย โอ้โอ้ my god แย่ละสิ แย่ละสิเออรอมันนะครับทุกคน ไม่ให้เพื่อนร่วมทีมเราได้รับบาดเจ็บ แต่อย่างใด ปาบปาบโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันกำลังโดนซอมบี้รุมกิน โอ้ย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 อย่าเข้ามานะโว้ยฮึบโอ้ยแย่แล้วขึ้นไม่ได้ด้วย เฮ้ยอ้าเอาจริงๆนะครับทุกคนแบบนี้ก็เหมือนเป็นการจำลองแบบอ่าแบบซอมบี้เนี่ยมาบุกในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับทุกคน ซึ่งเราก็ต้องป้องกันฐานของเราให้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ แบบนี้แค่เราต้องป้องกันฐานเรื่อยๆ แล้วซอมบี้มันก็จะมาเป็น wave wave อย่างนี้เรื่อยๆนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ